เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตกยท.จ่อชงประกันรายได้ยางเฟส4หลังน้ำยางราคาดิ่งสุดในรอบปีนะคะ หรือว่าจะเป็นการเตรียมการเยียวยาพี่น้องชาวสวนยางกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook พืชเศรษฐกิจไทย และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายสุนทร รักษ์รงค์นายกสมาคมชาวสวนยาง 16 จังหวัดภาคใต้ 14 จังหวัดรวมประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีนะคะ และหนึ่งในคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผย สาเหตุที่ทำให้ยางพาราตกต่ำในช่วงนี้ ทั้งที่ในข้อเท็จจริง ราคายางควรจะขึ้น สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนที่ยังไม่ยุติทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่ราคาน้ำมันดิบสูงขึ้น ความต้องการยางสงเคราะห์ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แต่ขณะนี้มีปัจจัย2เรื่องที่ทำให้ยางพารามีราคาตกลงคือการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศจีนทำให้นักลงทุนเกิดความลังเลและการลงทุนเกิดการชะลอตัวนะคะ อีกประเด็นหนึ่งคือกรณีเงินเฟ้อถึง 8% ในสหรัฐอเมริกา และการเฟดขึ้นของดอกเบี้ยถึง 0.75 เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทำให้ส่งผลกระทบถึงราคายางในตลาดโลกด้วยทำให้นักลงทุนชะลอการลงทุนอีก ซึ่งเป็นผลทางด้านจิตวิทยา ขณะที่ราคายางในไทยขึ้นลงตามตลาดล่วงหน้า ผู้ใช้ยางพารารายใหญ่ของโลกคือจีนกับสหรัฐอเมริกากำลังเกิดปัญหา ก็ส่งผลทำให้มีการรับซื้อยางในราคาที่ถูกลงจากที่เคยมีการรับซื้อในไทยที่กิโลกรัมละประมาณ 65 บาท ก็เหลือประมาณ 55 บาทเท่านั้น หรือลดลงประมาณกิโลกรัมละ 10 บาท ในฐานะที่เป็นบอร์ดการยางแห่งประเทศไทย ได้เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการรักษาเสถียรภาพราคายางไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ที่ประชุมมีมติให้เข้าไปรักษาเสถียรภาพยางพาราในตลาดกลาง โดยเฉพาะในเรื่องน้ำยางสดที่ราคาตกลงมาก เหลือกิโลกรัมละประมาณ 40 บาทเท่านั้น ราคายางในตลาดกลางกับราคาท้องถิ่นจะต่างกันที่กิโลกรัมละประมาณ 5-6 บาท และถ้าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ประกาศราคากิโลกรัมละ 55 บาท ราคาท้องถิ่นก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 50 บาท เพราะจะต้องหักค่าการตลาดประมาณ 5-6 บาท และขณะที่กยท.กำลังจะเสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสที่ 4 เข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ หรือกนย.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับผลกระทบได้รับการเยียวยา ส่วนกยท.ก็จะเข้าไปรักษาเสถียรภาพของยางพาราในตลาดกลางนายสุนทรกล่าวนะคะ เป็นการอัปเดตแจ้งข่าวเกี่ยวกับราคายางพาราที่ตกลงช่วงนี้ และอัปเดตโครงการประกันรายได้ยางในเฟสที่ 4 นะคะ